สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับ อี พี ที่ สิบ ของปลุกตำนานไอดีเก่านะครับ เรียกได้ว่าผ่านไป สิบ อี พี แล้วก็ยังไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราโฮโอผมก็พลัง ห้าสิบ ล้านแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปไปแล้ว แล้วทีนี้ ไฟล์ภาพมันหาย ก็สิ่งที่เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นไบแม็กที่ผมเนี่ยเลิก กักแล้วก็เอามาใช้แล้วนะครับ แล้วก็อาวุธนะครับที่ผมฟาร์มทุกวันจากตอนแรกมันเวลหนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้ไปเวลสองร้อยสามแล้ว แล้วก็ดิสกิลนะครับผมก็มีแก้ไปนิดหน่อยทำให้พลังผมเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบล้านเจ็ดแสนแล้วนะครับ Attack เนี่ยก็เกือบเกือบ สองล้านแล้วครับ อยากได้สักสองล้านกว่าๆ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเราจะรวมมันกี่ ชิ้นประดับนะครับ ถึงที่เราจะได้เซต โฮโอหรือทันเดอร์นะครับ ซึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยก็มีเซตโฮโออยู่ทั้งหมด สี่ ชิ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มีเซตทันเดอร์เนี่ยอยู่ สอง เซตนะครับ นี่ แล้วก็มีเสื้อเนี่ยทันเดอร์อยู่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยจะรวม ประดับนะครับให้ได้ เรื่อยๆเลย ซึ่งผมเนี่ยมีโอกาสในการรวมอยู่ที่ หกร้อยสิบ ครั้ง เอ้ย หกสิบเอ็ด ครั้งนะครับ ตอนแรกมี หกสิบสอง ผมรวมไปแล้วทีหนึ่ง ดีนะมาเช็คกรอบว่าไฟล์ภาพหาย ซึ่ง อ่า ผมเนี่ยจะเอาสีม่วงให้หมดก่อนเลย โอเค แล้วทีนี้เราก็จะเอา เป็นสร้อยแล้วกันครับ เพราะว่าผมมีเสื้อเซตทันเดอร์อยู่แล้ว เผื่อมันออกเซตทันเดอร์มา เราก็มาพิสูจน์กันเลยครับว่าเราใช้ทั้งหมดกี่ชิ้น เรามีน้ำยากันแตกอยู่ ไป ชิ้นที่หนึ่ง ได้เซตนี้ ชิ้นที่สอง เราไปชิ้นที่สาม ต่อไป ชิ้นที่สี่เลยแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอรวมแป๊บ เข้ารอบ เข้ารอบ ขอล้างสักทีหนึ่ง เผื่อมันออก ถ้าออกนี้เฮเลยนะครับ ประดับ อ่า เปอร์เซ็นต์สามช่อง อู้ สิบห้าเปอร์ ถ้าออก สิบห้าเปอร์นี่ผมดีใจลั่นคลิปเลยนะ โอเค เป็นแค่ฝันลมแรงๆ ไปต่อ เราเอาเป็น รองเท้าแล้วกันครับ รอบนี้ โอ้ ต่อไปเป็นชิ้นที่หกแล้วนะครับ ประดับเราจะหมดละ ไป ชิ้นที่หกยังไม่ออก ตอนนี้ หมดแล้ว แล้วก็ซื้อเป็นสร้อยทั้งหมดเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เต็มแล้ว ชิ้นที่ อ่า ชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว เจ็ด อ่ะ ที่เจ็ดยังไม่มา เป็น รองเท้าแล้วกัน ชิ้นที่แปด โอ้โห เข็มปี แต่ยังไม่มาครับตอนนี้ เดี๋ยวนะ ขอแวะไปเพิ่มดวง ไม่เอาเสื้อ เอาเป็นสร้อย แล้วก็ เรานั้นไปเราชิ้นที่เก้า ก็ยังไม่ออก อืม ต้องทำอีกนานแค่ไหนเดี๋ยว ประดับเต็มคลัง โอเค ตอนนี้ เป็นเซตที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเปลืองมาก อ่า ชิ้นที่ สิบ ก็ยังไม่ออก ก็ขอทำให้เป็นสีทองเยอะๆเลยแล้วกันครับ เรา โอเคครับ อันนี้จะเป็น ชิ้นที่สิบเอ็ด ชิ้นที่สิบเอ็ด อ่า ชิ้นที่สิบสอง ชิ้นที่สิบสาม เฮ้ย สร้อยทันเดอร์มาในชิ้นชิ้นที่สิบสามครับ ทุกคน มาแล้วสร้อยทันเดอร์ ว้าว เราก็พิสูจน์แล้วนะครับ ผสม สิบสาม ชิ้นได้สร้อยทันเดอร์ ก็ใครอยากลองก็ไปทำตามดูได้ครับ ก็ไม่รู้เป็นทฤษฎีหรือว่าดวงนะครับ ก็น่าจะเป็นดวงด้วยส่วนหนึ่ง อืม ผมก็ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ย ไป จะโรยอีกชิ้นหนึ่งไป <laughs> ขำๆ ถ้าออกสองชิ้นติดนี่ก็หาเกิน นี่ เราไปสุ่มรองเท้ากันดีกว่า รู้สึกว่าผมเนี่ยยังขาดรองเท้าอยู่ มาดูกองประดับที่เราเกลี่ยกันมา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เป็นเบื่อเลย นี่อะไรอ่ะ ผมใส่ตัวไหนอยู่ อืม ยูซี่เหรอ หลังจิต ผมใส่เอาไว้อยู่เหรอ ไป สร้อยทันเดอร์ ไปอยู่กับเพื่อนไป อืม ผสมรองเท้าต่อดีกว่าครับ เรามีอยู่ตั้งเยอะ เราไม่จำเป็นต้องประหยัดครับ คือผมอยากได้เซตโฮโอมาอีกเซตหนึ่ง เหตุผลที่เซตโฮโอเพราะว่าเอาไปใส่ อ่า ซันมูนได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ถึงแม้ซันมูนผมจะไม่ได้เล่นแล้วก็เหอะ แต่ก็อยากได้เอามาใส่ อนาคตยังไงก็ได้ใส่ครับ เพราะว่าเซตโฮโอเนี่ย ส่วนใหญ่มันต้องใช้ใส่ทุกตัวแหละครับ ที่ไม่ใช่ จะว่าไง ตัว damage ก็ใช้ได้ ตัว sup ตัวอะไรก็ใช้ได้หมดเลย จริงๆมัน สิบสาม เกิน สิบสี่ ชิ้นแล้วครับ เพราะว่าก่อนถ่ายคลิปนี้เนี่ยมีรวมไปหนึ่งชิ้น กดจนเมื่อยมือแล้วตอนนี้นิ้วจะล็อกแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปกดนิ้วกลางแทน นิ้วชี้จะล็อกละอีกนิดนึง โอ้ สองแสนแต้มเราเหลือ เก้าหมื่น ภายในคลิปเดียว อ่ะ เราลอง เราลองแค่อันเดียวก็พอละ อ่า เพราะว่ามันจะเปลืองเอา ถ้าทำประดับเปอร์เซ็นต์สามช่อง ช่วงนี้ผมยิ่งประหยัดเพชรอยู่ด้วย โอเค รองเท้าชิ้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ คลิปนี้ออกแล้ว สิบสาม ชิ้น แต่ตอนนี้ประดับแต้มผมหายไปแสนหนึ่ง มา ไหนๆคลิปนี้เราก็ออกมาแล้วชิ้นหนึ่ง ออกชิ้นจะเป็นไรไป ฮะ โอ้โห คลิปนี้ก็พักไว้ก่อนดีไหมเนี่ย แอบเหนื่อย ตอนนี้ก็แอบเหนื่อยอยู่ครับ รอ ลองเลื่อนขั้นเล่นๆดูดีกว่า มีอยู่ โอ้ มีอยู่ สี่พัน อันกับอันนี้ให้ลองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีอยู่ ยี่สิบสี่ อันให้ลอง เท่ากับเรามีโอกาสพลาดได้ อ่า หาเลขแป๊บ เรามีโอกาสพลาดได้ สามรอบ อืม เออ พลาดได้สามรอบเหรอ ลองดูสักหน่อยจะเป็นอะไรไป อ้าว นี่ไงมาแล้วรอบแรก อันต่อไป อ้าว เอาดวงดีเฉย พอทีไอดีเก้าหนึ่งสามผมรวมแตกไปสามรอบติด อ่ารอบนี้แตกไม่เป็นไร เราได้มาสองรอบติดแล้ว รอบสุดท้ายเหรอ เฮ้ย ยังมีอีกรอบหนึ่งให้ลอง นี่เรียบร้อย แค่นี้ โอ้โห พลาดไปสองรอบติด ประดับเหลือก็ทำได้ครับ อืม เซต โอโอบัวแดง ก็ค่าอะไรพวกนี้ผมไม่ได้ล้างด้วยซ้ำ นี่ เท่ากับตอนนี้เรามีเซตโฮบัวแดงสี่เซต ทันเดอร์เซี่ยวเซต ส่วน เอ่อ กล่องนี้ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพื่ออนาคตผมเผลอรวมได้อะไรมาอีกสักชิ้นหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็จะพยายามอัพคลิปต่อไป ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ